เครื่องตำจ้ะ
โอ้เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาพริกเอาหอมเอา
เอาบ่พ่อเติมน้ำหน่อยติแม่น้องไผ
นี่เป็น ตำจังหน่อย
โอ้หอมห่วยๆ หอมที่กินปลาแดกไหม
เฮ็ดตะพอจ้ะ
มันจะพอหน่อยหรือว่าลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา
เอ๊ะมันเป็นลูกชิ้นปลาเลยเนาะ
ลูกชิ้นปลาจ้ะ
โอ้ยน้ำแดงวงตรงพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้
โอ้
หลบเด้อพี่น้อง
โอ้เข้าใกล้บ่ได้
ตอนอยู่ก้นหม้อ
นี่ระวังเป็นตะลุ่นไร เต็มหม้อพื้นลือเลย
อ่ะ
ปาโถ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  สวัสดีครับพิงรุ่นครับ <laughs>
<laughs> จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ครับ
จ้าแม่น้องไอจ้า ยืนยืนล้อมวง
แกงไก่ แกงไก่
มื้อนี้สิเฮ็ดอันขนมจีนน้ำยาไก่บ้านจ้ะ
อืม
ไก่อันพญารุ่นนี่ล่ะ
เอ่อแต่ว่าคุณนิตยาที่ให้มาซื้อข้าวปุ้นเขา
<laughs> มื้อนี้ใกล้แม่
อีหยังนี่ล่ะพญรุ่นคุณนิตยาแม่น
อืมได้อยู่ได้กินนี่เนาะ
เพิ่นมาเฮ็ดบุญนำแล้วเพิ่นก็
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อืม
ให้ทีมงาน
อืมคุณนิตยาอยู่เมียงนอกล่ะแต่ว่าเพิ่นก็อยู่จังหวัดอุบล
โอ้ไป
ไป
ขอบคุณ
ให้แม่
ไปคั่ว
หลายๆเด้อคุณ
น้องไฟไป
ไก่บ้านเฮา
นิตยา
ขัวกัน
สิคั่วให้มันสุกก่อนพี่น้อง จั่งสิใส่น้ำจ้ะ
ขัวก็สิประมาณจัก
คั่วให้ไก่มันนั่น
เก้านาทีสิบนาทีเอาที่ว่าสุกแล้วไปเนาะก็มันหอมๆจังหน่อย
จ้ะ เอานี่คั่วใส่น้ำ
อันกระส่ายที่เกิน
กระชายจ้ะ
อืม
มื้อนี้สิเอาต้ม
ใบหูลงไปหน่อยหนึ่ง มันถ้าถ้าต้ม
คั่วใส่กันให้หอม
เดี๋ยวไปเตรียมปรุงมาให้เดี๋ยวนั่งฟังไฟกัน
มีไฟที่มีตัว
เออ นี่น้องไผ่สิเอาอัน
เอาพริกเอานี่ลงอั่นคั่วใส่นำกันนี่ล่ะพี่น้องยามนั้นจั่งสิเอาขึ้นมาตำจ้ะ
ให้มันหอม ใส่หูจะใส่ที่หลัง
จ้ะใส่ใส่ไปนำแหน่แล้ว
ใส่เครื่องปรุงเลยน้องไผ่ ใส่ปรุงเลยบ่ไม่ขวบ
เดี๋ยวคั่วไก่มันสุกจักหน่อยก่อนบ่ซั้นหม้อสิไหม้จ้ะ
อืมขวบ เออ
ถ้าเราใส่เครื่องลงไปก่อน
นี่แม่น้องไฟขัวได้ประมาณ
ไก่
ห้ามสิบนาทีแล้วเนาะ
สุกแหน่แล้วจ้ะ ใส่ปลาแดก
เด็กเสียบปลานัวคือเก่าแล้วเฮา
น้ำปลาจ้ะ คั่วใส่ แล้วจั่งเติมน้ำ
อืม
ไก่ก็สิได้เข้าเครื่อง
ผงเสียบผงนัว
ผงนัวจ้ะ
ขาดไปเลยคือผงที่รสนี่นะครับ แนวเสียบ โอ้
คั่วอีกก่อนพี่น้อง
ในตู้คือดังไฟได้แน่นอนแต่ว่าเขาไก่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ข้าวเดียวได้กินแล้วอะ
อืม โอ้ เป็นเลยเนาะ บ่พร้อมครอบครัวพร้อมจะมา
สวัสดีครับผมบ้าปูอีสานบางน้อยครับวัยรุ่นเพียจังกว่าเก่า
โอ้ ผลงานผลงาน
เพีย
ป้าโถมันเป็นตะยิกแต่หยอกแต่ใครพื้นเรืออยู่แต่แขนมันไหม
แมงดา จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
จีบว่าเป็นอันหยอกข้าง อันเป็นอันเป็นหนุ่มๆวัยรุ่นเป็นหนุ่ม
<laughs> ผลงานผลงาน มันเป็นหนุ่มๆมัน
ตึงเลย
ๆนั่น
บ่หนุ่มเลย
เตี้ย
ตึงอยู่
นั่น
โอ้
ของแท้เด้อวัยรุ่นพอละ
ป้าจังคืออึ่งอย่างตอนเขาไปเล่นมันเนาะใครอึ้งตึงไหม
แม่ แม่ ตอนถ้าไปต่อยมันเจ
อืม
มันเลย
ฉีดยา
แม่น
ไข้ขึ้น
แก้อักเสบให้พะนะ
มันใคร อันนี่แหละเด้อพี่น้องที่ว่าว่าสิพาทีมงานไปสาปลาอันจัดชุดใหญ่ชุดเตรียมก็นี่แหละครับ
ฉีดยา
กำรถไถ
มีอุปสรรคมี
สังขาร
ว่าได้
อุปสรรคครับเพราะว่ามันเบ้าปุ๋ยแขนบวมถือเมงดาตอด ก็เลยต้อง
พักไว้ก่อน
บ่ได้ไปก็พักไว้ก่อนให้แขนเบ้าปุ๋ยเศร้าก่อนยุบก่อน
อัน ยกสักหน่อยก่อนลุยต่อครับ
เป็นได
แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมีแนวอยู่ได้กินสู่พี่สู่น้องเฮากินคือเก่าครับ
กินหมาหน่อย
น้ำยาไก่ ข้าวปุ้นครับมื้อนี้
โอ้ไปตาแสบแต่วัยรุ่น
ไป ว่ามันสิไข่อยู่แล้วเบาแม่น้องไผกำลังเฮ็ด
ว่าเป็นหยังดอกมือขางนี่ว่าบวมสามารถช่วยได้
เตี้ยโอ้ทั้ง
ขวา
ข้างขวา
ทางถนัด
<laughs> เอาอันถ้วยซ้ำมันตั้งไว้ก็ได้เห็นว่า
แม่น
สาวอย่างเดียวไป
เสือหลวงปู่ไปว่าเป็นหยังดอก
อืม โอ้บัดนี้ใส่เสียหลวงปู่ไปเด้อบัดนี้แม่งดายังบ่ตอด
เครื่องขึ้นตำจ้ะ
โอ้เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาพริกเอาหอมเอา
เอาบ่พ่อเติมน้ำให้ติแม่น้องไผ
นี่เป็น ตำจักหน่อย
โอ้หอมห่วยๆหอมสิกินปลาแดกไหม ปลาแดกก็บ่อื่นไกลดอกพุ่นพอดาวยกโป้ทีรีอยู่ทางพุ่น ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวของพอดาวคือเก่าล่ะทีมงานเฮา มาเด้อแฟนครับสุหมองสุบอนครับ แซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้
เดี๋ยวแม่น้องไผอั่นเอา
ผู้บ่มากับปุ่นกับสาวต้อนก็ได้ดอกนี่
อันนี้ก่อน ตัวจานมาให้แหน่
เอา
เอาเครื่องขึ้นตำก่อนจ้ะ
ว่าสิเป็น กระเทียมมีกระเทียมมีบักพริกเนาะเอาขึ้นตำ
กระเทียมนี่บ่ตำจ้ะ
เตี้ย
เอาไว้จั่งซี้เลย
โอ้
ผู้ใดมักก็กิน ได้เวลาเติมน้ำจ้ะแต่ว่าเปลี่ยนหม้อพร้อม
เฮ็ดน้ำสีหลายๆสีน้ำยาข้าวปุ้น เฮ็ด เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแต่เก่ามันเป็นสีๆอีกหน่อยมันจังแซ่บเนาะ กินกับข้าวปุ้นจังนัว
ก็ต้องสี
สีอ่อยๆอีกหน่อยประมาณนี้เนาะ
พุ่นล่ะเพราะว่ามันต้องไปใส่
อืม
ขนมจีนอีก
มันสิได้ เข้มข้นมันสิมีความนัว
ลูกโดดก็มีจ้ะ
ห่วยที่รู้ฮอดลูกโดดเพิ่นติ
โดดก็ใส่ <laughs> มีผู้ตำให้พร้อม
อืมทางพุ่นมีตู้กำลังตำพริกอยู่
ตำตำอัน พริกให้แม่น้องไผ่
เครื่องใส่อีก
เอาเอาติดลูกโดดอีก
ใส่ลูก ลูกโดดอีกกันจ้ะ
อืม
นี่ ประตูตำให้เรียบร้อย
พริก สดๆนี่ล่ะบ่
พริกเราเอง
เอาเฮาบ่ได้ใส่พริกแกงติแม่นบ่
บ่
โอ้
แม่น้องไผบ่ได้ใส่พริกแกง
มื้อนี้ว่าติ
เอาพริก
เอาแบบง่ายๆเลย
สายตรง
สายตรง น้ำเข้มข้น
เผ็ดก็เผ็ดเลยจ้ะ
อืม ขาดบ่ได้คือน้ำล้างครกนี่เพิ่นว่าจังนัว
ล้างเอาพริกน่ะจ้ะคันบ่ล้างก็เสียดาย
แม่น
เครื่องมันติดครก
อืมอ๋อ พอดีบ่โดนก็ได้กินดอกไฟแห้งดีเลยให้
หม้อเดือดก่อน อืมเฮ็ดแต่พอจ้ะ
มันจะพอหน่อยหรือว่าลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา
เอ๊ะมันเป็นลูกชิ้นปลาเนี่ยเนาะ
ลูกชิ้นปลาจ้ะ
โอ้ยน้ำแดงวงตรงกับพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ก็สิต้มอีกอยู่
หม้อเดือด
ประมาณห้านาทีบ่
ให้ลูกชิ้นสุกก่อน
เบิดบืนสี่นาทีนี่ก็สุกแล้วไฟดีๆเข้าเดียวผมสุกไว้ก่อนคันสุกก็คือสุกเลยนะพี่น้องคันบ่สุกก็คือมันซอยจุนั่นล่ะ
คือหอมมากเลย
จะว่าหอมอยู่เด้เบา
เตรียมมันข้าวปุ้นมาซิมเลยไป
หมอเขา หมอหมอเขาเจ้าเห็นเป็นไดล่ะเบาเพิ่นว่าเห็นแขนไข่จังซี่ไปเป็นไรมาวางสิติ
อืมไปทำอะไรมา
โอ้
แมงดาตอดเลยว่ะ
<laughs>
แต่เก่ามันนั่นมีมเป็นนั่นน่ะเนาะ
หมอมายิ้มปุ้ยแล้วติหมอ
อืมถ้าเพิ่นเว้าไทยบ่ค่อยเอิ้นเว้าอีสานบ่ค่อยแข็งแรงนะ
อืม อืมเฮาก็เว้าไทยบ่แข็งแรงคือกัน
เอาเว้า เว้าไทยเว้าลาวแจม
แม่น
อืม
กันเลย
เงือกเทอเลอแล้ว
แมงดาตอดมาติ
อืมสวนกลับคืนพี่น้องเอ้ย
อืม ตอดจะจะ
น้ำยาไก่ติวัยรุ่น
แม่น
อ๋อเฉพาะหอม
เอาเลยมาแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้อง แมงดาตอดบ่อยู่ที่จริง <laughs> โอ้ยแต่พอสุกแล้ว
จ้า
นี่ผักหอม
หอมลงพี่น้อง
มีต้นหอมมีใบหูดเนาะ
จ้า
โอ้
โอ
จัง้พี่น้อง
ยหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย อยากจะบอกคือกันละงานนี้
ซิมได้แล้วพี่น้อง
มือใครซิมได้บ่ล่ะหึ
ไม่ได้มือนึงยังว่างอยู่
มามาพี่น้องมาซิม
เตี้ย อ๋อ
อ่ะขออนุญาตบาดคำหน่อยเด้อ
อ่ะ
เบ้
จับได้พร้อมให้พี่น้อง
โอ้ยอ่อนซ้อนตะแขนเพิ่นนี่
อย่าให้บาปเด้อพี่น้อง
อืม
คือเป็นตาหักแต่เนาะแขนแหม
แม่
เออ
เอาไม่ต้องไปฝากนะ
แขนคือเป็นตาหักแต่
ก็เรื่องอยู่แต่หยอกด้วยแขนเพิ่นนี่คืออึ้งพอตอนเฮาไป
อืม
อึ้งยางไหม
ออกจากง่ายไหมไปต่อยมันเจ๋
เออไปต่อยไข่องป่ององป่องขึ้นไหม ยางเข้ม
แซ่บ
อันยัง
โหแซ่บ
แซ่บแล้ว
เดี๋ยว
ไปอันแซ่บแล้วก็ปรุงไปหาอยู่ให้กินเฮา
ต่อท่า
ผง
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเฮาวันนี้ โอ
โอ้
้
หลบเด้อพี่น้อง
โอ
ตอน้อยู่ก้นหม้อ
ขอไกลบ่ได้ นี่ระวังเป็นตะลุ่นไร
ผู้เห็นได้ที่จมได้ละค่อย
เต็มหม้อพื้นลือเลย
อ่ะ
อั่น
ปาโถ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 
บ่ยาก ไม่จมยากก็สิอุตส่าห์เอาดอก
สิหักให้ดอก
กันวันแนวมักปานนี้เตี้ย
น้ำมัน แม่น
เอาหาหมองนางหมองเศร้าห้วยฟังนั่นคือเสียขาวเบิดว่ามื้อนี้แม่
บ่เอาใส่หลายมันสิหนัก
ฮะ
จ้ะ
ไม่
โอ้
บ่ได้นัด
ไฟขาวได้มื้อนี้
เจ้าสองคนมันก็สินัดกันอยู่ล่ะ
แต่เสีย ใส่ดู
แต่ว่าแม่น้องไอ้ไม่นัด
มื้อนี้ใส่เสียลูก
ใส่เสีย
น้ำหมู่
พ่อใหญ่บ้านเฮาไป
ยัน
เอาสิวางเนี่ย
ฉีดยา
กะว่าแท่งเก่าบ่ละหมอ
เศร้าไว้ไว้ โอ้
บ่อยู่แล้วเตี้ย
นี่จังปุดปัดปุดปัดปุดปัดเด้อ
เอาบ่เขาก็เฮ็ด
อืม
อืม
ธรรมดาเอา
มามา มามาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสุวรรณล่ะขอบคุณเด้อมาเด้อคุณนิตยาขอบคุณหลายๆที่เลี้ยงข้าวปุ้นมื้อนี้จ้ะ
เดี๋ยวเวลาสิ มือจริง
แม่น อันคุณแสงจันทร์โคดิบมิเตอร์ค่ามาเด้อจ้ะกินข้าวปุ้นมื้อนี้
โตมันตู่คือของน้องแต่ว่า
เรียกของเรา
อันให้เอิ้นแหน่บัด
เอาผู้ใดบ่เผ็ด
เอา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสุบอลล่ะ
มาเด้อคุณคุณโยจ้ะอยู่ญี่ปุ่น ยังก็ เซเซเซกิเนะ โยโกะ
โอ้โห
ปาโทษ นี่ผู้จังๆกันนะ
คือจำแม่นแต่ว่า
มองจำง่ายกว่ามูมาเด้อไอ้กระชากนี่ละ
ไอ้กระชาก
เอิ้นง่ายกว่ามู
มามามาซื้อให้
ลูกศิษย์ว่าปานใดดอก
ไอ้อันแม่น้องไอ้เอิญน้ำเนี่ย
เนี่ย
เอาเอิ้น
คุณอย่างก็คุณไก่อยู่อิสราเอลเพิ่นอยากกลับบ้านมันก็ไม่ได้กลับ
อืม อืม
อืม
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ
บ่ว่าแต่ใส่แล้วแต่อยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็มาบ่ได้ยากนำโลกนำไผเนาะ
เปิดในโควิดเพิ่นอยากกลับบ้าน
เอาละ
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
นี่จัดไป
อืม
มากินข้าวปุ้นมัน
เอา
มาอุ่นพระเวทน้ำบ่มื้อนี้ นั่นน่ะ
เอามาปุ๋ย
ผู้ใดผู้ใดบ่เผ็ด
ผู้ใดบ่เผ็ดกัน
บ่ปุ๋ย
นั่นว่าบ่ติ
ว่าหันละมีตัว
เอาเอาเอาตะก้อนเอากลับมาพี่
อันนั้นก็ใส่แล้ว
ใส่แล้วเห็นปะเอากลับมากัน
นะ อืม
<laughs> เอาเดี๋ยวยาที่เอากระดำ
แม่กินมากอันนี้
มาเด้อพี่น้องผู้นั้น
กินมากันยังก็
มาละ
ส่วนกันผู้นี้ส่วนกันจังแซ่บ
เนาะแซ่บอยู่เด้
นี่ละส่วนกันสิล่ะคือยังเอาบุญตัว
อืม
จังคือเอาบุญ
<laughs> เนาะ
ขอแน่เด้อนี่
ส่วนกันไป
มาเด้อมิสเตอร์ค่าครับ
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น
กิน ข้าวปุ้นนำทีมงานแฟนคลับสมองสุบอนล่ะครับบ่ว่าสิอยู่ ไทยหรืออยู่นอกก็มากินน้ำกันก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามให้แล้วต้องขออภัยหลายๆครับเพราะว่าบ่ว่าสิพาไปพี่น้องไปจัดหนักจัดเต็มมันสา
เดี๋ยวขอตอน
ครับปลา
ปลา บ่โดนมือครับให้แขนเบ้าปุ้ยหายก่อนยกให้เพิ่นเบิ่งในเอื้อนั่น
เดี๋ยวก็ยุบดอก
เดี๋ยวก็ยบเดี๋ยวก็พาพี่พาน้องไปสาปลา
ผู้บ่าวหน่อย
โอ้
เอาเช้านี้มากินข้าวนำกันครับ
เก็บ
มาหน่อยผู้เดียว
อืม
พี่น้องว่าเป็นลูกชิ้นหรือก็ไปอั่นกระเทียมบอกขึ้นมันหยัง
รักษาไว้
สิค่ายกับค่ายบ่ได้พี่น้องน้ำตาแตก
เอานำตัวของแซ่บแหม่
อีหยัง
อืม
อืม
กระเทียม
มันฮ้อนบ่เซาว่ามันลูกชิ้น
โอ้มันฮ้อน
อืม
<laughs> มันมันกระเทียมมันอมข้างในเด้
เตี้ย
แม่นมันห่อนไว้ข้างใน
อืม ถามข่อยผู้เป็นวิเคราะห์เก่านี่ว่าติ
นักวิเคราะห์
ข้อยเคยกินมาแล้ว
อ๋อแขนยาวๆตั้งคนแขนยาวๆว่ามีเคยไหมดอกอยู่นี่
นอน
เพิ่นว่าว่า
กินข้าวปุ้นผักหลายๆเนี่ยโอ้
เดี๋ยวก็บอกคือกันเด้อ
แม่นแซ่บ
เอิ้นแม่ค้าพักกับน้องมากินน้ำในละเม็ดตัว
มาเด้อ
<laughs> ผู้เคยกินน้ำเพิ่นดอกว่า
เพิ่นขายก๋วย
ของเพิ่นจัดผักไว้บักหลาย
มีผักดองน้ำเลยน้อยหยัง
มีทุกอย่าง
อันบักทั่ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข่อยว่าไข่ๆก็พอลืมกล้องเขาพุ่นล่ะแม่นบ่
บักทั่วปีนี้ได้กินของ
ฮะ
พอเอาไงพอเด้อพี่น้องของแม่
ไปเอา
เดี๋ยวลืมกล้องเขา
ตู้ มันบ่ทันใหญ่ <laughs> เพียลง
วัยรุ่นต้อง กินกับเขาเด้
มากองเดียว
ได้บ่นั่น
บ่พุ่นทางพี่ก็มีอยู่
พูนเจ้าอยู่ในอันนั่นหลายคักไปเอาเนี่ย
ข่อยกินกับปุ่นข่อยก็กินกับของน้ำข่อยยังมัก
ว่ากินข้าวปุ้นกันเลยบ่อัน ลืมกองเขาเลย
วัยรุ่นเรากินกับข้าว
บ่เป็นย่านบ่ยิ้มเด้ แต่ว่ามันเคยกินแมงหมู
เอาน้ำใส่อีกบ่พอ น้ำใส่อีกบ่
ของผู้ใดล่ะ
เสียงมันกินได้หน่อยห้อง
ก่อนเด้อ
เสียงกินได้ห้อง
กินบ่พอ เอากิน
ไม่ตู้เขาปะ
เดี๋ยวโทรกลับเด้อจ้า
อืม
ของไผผู้
ร่วมบอกต่อ จำของเจ้าที่ทางคนหน้าไป
เอาไป
หืม
ไปนะ อันค่อยจำอยู่
แม่น แม่นอสมจำหรอบ่
อืม
อ๋อ
บ่เป็นหยังดอกซิมเบิ่งซื่อๆนี่
จำอยู่จัง อืม
ได้เพิ่นนำ เขา
แต่บางคนเพิ่นก็ว่า คือจำเขามันก็สิเป็นประเพณีเนาะบ่าวปุ๋ยเนาะแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด
แม่นเฮาก็จำ พ่อแม่พาเฮ็ดมาแต่เคย
ถ้าเกิดมาก็เห็นรถวัย
เจ้าให้เจ้าหน้า
เห็นเพิ่นพาเฮ็ดโลด
รุ่น อืม
แม่น
แต่ว่าเราไปหม้องใดอยู่หม้องใดเอาขออนุญาตเพิ่น
อืม
ดีต่อทางกินข้าวกินน้ำนำเรา
ลูกสาวเจ้าไปใส่เพิ่นเลย
หึ
อีหลี
เอาทัพพีมานะ
โอ้พี่พี่เห็นแล้ว
อืม คันยามเลยเที่ยงไปก็จำให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น เฮาไปสาปลาก็ให้เจ้าน้องเพิ่นประมาณนี้
นางเตียวเพิ่นก็ซอยเฮาได้ปลาหลาย
อืม
อันเสียมันกับซอยบ่ได้
อืม
อืม
จักแมงดาตอดนี่ติ
อืม
ไม่ตู้ตักหัวจริงไม่ค่อยนะเนาะ อืม เอามา
คือต่อทั้งสามคนเลยพี่น้องอาตู้กับยาจิตก็ถือ
พอได้ คือเนี่ยเนี่ยตูดตัวก็เลยแต่ว่าของบ่แพ้มันตอดตัวเดียวของบ่ปุ๋ยต้องใส่หลายตัว
แต่บายปุ้ยแล้ว แพ้ของเรา ต่อตัวเดียวนั่นล่ะเขาก็ปุ้ยแต่ว่ามันเหนียวใส่มันปล่อยอย่างใส่
ปล่อยยางขาวๆไหมปล่อยยางปากข้างไหม
มันแพ้
ไปกินจะมาแซ่บแต่บุ
ฮึ เมื่อวานว่าคันบ่อายหมู่สิให้ว่าติ
ว่า
<laughs>
มาลักให้อยู่ผู้เดียวบ่หายากิน
ปวดหลาย อืม
อืม โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องมาเด้อ ฝีมือบ่มีตกครับ พระรามสอง
มาเด้อ เอฟ ซี แถวพระรามสองจ้ะ คิดฮอดคือเก่า แต่ว่าไปบ่ได้
เปิดเรียนไปทางพุ่น
บ่ทันเปิดอยู่
อืม
หมู่นายุทธนาพิษเพิ่นบ่ทันได้ขายของอยู่บ่
เปิดก็สิขายบ่
มาเด้อนายุทธนาพิษ นาวิทย์นาจิ้มมันนั่นล่ะ
พี่น้องสู่ผู้สุคนล่ะว่าติ
อืม
มันยากัดกล่อมบ่
หือ
แซ่บเด้อ
แซ่บอยู่เคยกินสามหน่วยเหรอ อ่ะนี่หน่วยหน่อยๆยังกล่อม
เอาอสมคือว่าเป็นยาคือบ่กิน
ฮึ
กินอยู่
แม่ขอบ
เนี่ย ยออสมใส่แบบมาละ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เอาบ่ตอน เอา แขนยาวๆเพราะว่ามันนี่ตักตัวเดียว เอาบุญ
บ่ได้ตอนก็ได้ นี่งอน
มันเป็นยาได้เป็นรุ่นกินได้ กระชายดำ
เดี๋ยวว่ายาบ่ยาแล้วนำหลดแล้ว
อืม
มันมักไหม
มีการว่ากระชายดำ
อืม <laughs>
ต่อต้านสิ
เอา
อืม
คือปวกก็ใช่ดำมันเลยตอนนี้
แกต้องอื่นต้องเออ
ต่อต้านฮอร์โมนอิสระมันเลยมอง
มันเป็นเพราะ
ลดระดับน้ำตาลในเลือด
เบิ่ง
มันเป็นเพราะ
ผลตัวท้ายว่าอัศวินวิวาดิติ เฮียงก่อน
อืม
อัศวิน
อืม
พริกไทยดำเร่งการเผาผลาญ
โอ้ อืม
ลด
เอาแท้ๆนี่อึอะอึอะอยู่
อืม
อืม
เอาเป็นยังทาง
แค่นกับปุ่นบ่ได้เด้อ
เอาปูดอกดังให้หมูเบิ่งติ
อืม
บัดเว้าแล้วเอียงก่อนหึมันว่า
อืม ขนาดหนึ่งก้อนหมู่เมื่อกี้ไอ้เว้านำกลจ้าว่า
ท้องหมดมือบ่ได้
ที่นี่ขอบคุณแฟนครับสุหมองสุบอนนะครับ ที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจละ ต่อไปนี่ก็ดีบ่โดนมือครับสิพาพี่พาน้องไปลุยคือเก่าที่เว้ากันไว้ให้แขนเบาปุ๋ยเศร้าพาพี่พาน้องไปซาปลาคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ก็เด้อพี่น้องสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อ